ผ่านไปแล้วกับ 2 ทีมที่ได้ประกบคู่กับโค้ชทั้งทีมปันกันจอดและทีม Jobs Aging ตอนนี้ก็มาถึงทีมที่ 3 ทีม Health Smile สตาร์ทอัพที่เกิดจากการ tag team ระหว่างหมอกับนักพัฒนาเทคโนโลยี ไปดูกันซิว่าไอเดียของพวกเขาจะไปได้ไกลแค่ไหน
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่
เป็นเพื่อนตั้งแต่
ม.
มัธยมปลาย
ปลาย
ครับเรียนอยู่ที่เตรียมอุดมด้วยกันครับผมมีไอเดียครับแต่ว่าไม่มีความรู้ด้าน
อืม
tech เลยก็เลยลองหาเพื่อนที่ทำงานเกี่ยวกับ
อืม
tech เนี่ยครับก็มาได้นี่แหละครับ ณัฐมนครับคุณมน ก็รู้สึกว่าเคมีเข้ากันที่สุดแล้วฮะ Health Smile เราเป็นแพลตฟอร์มนะครับสำหรับตรวจสุขภาพที่บ้านที่เฉพาะเจาะจง สะดวกแล้วก็ประหยัดครับการตรวจสุขภาพเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า สุขภาพเราณขณะนี้เนี่ยกำลังดีอยู่หรือเปล่าแต่ว่าการตรวจทั่วๆไปเนี่ยเป็นการตรวจแบบเหมาๆซึ่งบางทีเราก็ อาจจะไม่ค่อยถูกใจ หรือว่าบางอย่างมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรเงี้ยครับ
คือเราอยากให้คนได้ตรวจให้มากที่สุดเพื่อให้เขามีสิทธิ์เรียกว่าชีวิตเชิงมุมเนี้ยดีขึ้นเพิ่มโอกาสให้เขา
ตลอดการแข่งขัน Hackathon ทีม Health Smile ถือเป็นทีมที่โดดเด่น และด้วยไอเดียที่ต้องการจะแก้ปัญหาผู้คนเป็นจำนวนมากทำให้โค้ชอ้อถูกใจและเลือกที่จะเป็นโค้ชประจำทีม
ทีมนี้ Impact สูง มีความเทคโนโลยีที่มี Impact สูง 2 ทีมงานค่ะ ชอบคุณหมอ เพราะคุณหมออยู่แล้ว คุณหมอมีความเข้าใจ คุณหมอรู้กระบวนการในการที่จะตรวจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอยู่แล้ว แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีอยู่แล้วเนี่ยค่ะ เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆนะคะ ส่วนที่เลือกเราคิดว่าตัวเองเหมาะที่จะเป็นโค้ชให้กับทีมนี้ เพราะว่าคอนเซปต์ต่างๆดูดีมากค่ะ สิ่งที่เขาต้องการที่จะให้ไปช่วยดูก็คือเรื่องของอัลกอริทึมที่บอกว่าเวลาให้ได้ข้อมูลมาแล้ววิเคราะห์ว่าคนนี้จะต้องตรวจโรคอะไร ต้องตรวจอะไรก่อนหลังเนี่ยค่ะ มันจะต้องมี Data มีข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วถึงจะรู้ การที่จะทำ Data Analysis หรือเกี่ยวกับเรื่องของ Deep Learning อะไรต่างๆ ตรงนี้ค่ะ ตัวอ้อเองเนี่ยมีความเชี่ยวชาญ เพราะว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของการทำ Big Data อยู่แล้วนะคะ ที่ทำอยู่ตอนนี้ของ jitta.com เนี่ยก็ทำเรื่องของการวิเคราะห์งบการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าสิ่งที่มีประสบการณ์หรือสิ่งที่มีความรู้อยู่เนี่ยน่าจะมาช่วยทีมนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ทีม Health Smile สตาร์ทอัพหน้าใหม่กับไอเดียการตรวจสุขภาพแบบจำเพาะเจาะจงรายบุคคล การประกบคู่ระหว่างทีมกับโค้ชอ้อจะเป็นอย่างไร โค้ชจะพาพวกเขาไปได้ไกลแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ก็คือว่าของเราเองเนี่ยนะคะเราอยู่ตรงนี้ของ stage ทั้งหมดของ startup คือตอนนี้ของเราเป็น problem solution fit นะคะก็คือเรากำลังจะหาว่า pain point ปัญหาที่แท้จริงที่เกิดกับลูกค้าของเราเนี่ย เขาต้องการที่จะมี solution จะมี product อะไรที่ไปตอบโจทย์เขา ซึ่งตรงเนี้ยก็จะทำงานกันค่อนข้างเยอะก่อนที่มันจะไปเรื่องของการไปสู่ Market ที่แท้จริง เราไปดูว่า Market Fit หรือเปล่านะคะในแง่ของ Business จนสุดท้ายก็คือการที่จะมีโมเดลชัดเจนแล้วก็การที่เราจะขยายนะคะทีนี้ย้อนกลับไปสิ่งที่พี่อ้ออยากทำก่อน เรามาดูกันว่าไอ้ตัว Business Canvas ของเราอะค่ะ เราเองเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้าง และมีตรงไหนอีกบ้างที่เราควรจะคิดและวางแผนคร่าวๆไว้เลย วันนี้นะคะต้องมาคุยกันภาพรวมของสิ่งที่เขาคิด และสิ่งที่จะทำทั้งหมด พี่อ้อก็เลยให้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ Business Canvas ให้เลย นะคะเพราะว่าเห็นเขาทำตอน Hackathon มาแล้ว แต่ว่ายังไม่เสร็จก็เลยเอามานั่งกางกันดู เพราะว่า Business Canvas เนี่ยช่วยได้เยอะ ในการที่ทำให้เห็นภาพเลยค่ะ จากเรื่องของ ideation จนกระทั่งเป็น product จาก product จะกลายเป็น market fit ได้ยังไง จะกลายเป็น business fit ได้ยังไงเนี่ยเขาจะได้เห็นภาพคร่าวๆว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยค่ะ มันยังมีอะไรบ้างที่เขาต้องคิดทำต่อ และจุดเด่นของมันคืออะไร มันจะมี next action ยังไงบ้าง solution ของคุณหมอกับน้องมนคืออะไรคะ
ก็คือเราจะเป็นเหมือนกับแพ็กเกจตรวจสุขภาพที่บ้านนะครับ
อืม
โดยให้คุณพยาบาลที่มีความสามารถในการเจาะเลือดเนี่ยเข้าไปตรวจ
ค่ะ ค่ะ
ถึงที่บ้าน แล้วก็ก่อนที่จะตรวจเนี่ยเราจะให้
ค่ะ
user
ค่ะ
ทำแบบสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงของตัวเองนะครับ
ค่ะ
โดยใช้อัลกอริทึมที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ก็คือมีข้อมูลทางการแพทย์นี่แหละครับ ยืนยันว่า
ค่ะ
คนที่มีความเสี่ยงนี้จะมีโอกาสเป็นโรคนี้
ค่ะ
ซึ่งสมควรได้รับการตรวจเลือด หรือได้รับการตรวจสิ่งส่งตรวจอะไรที่มันจำเป็น
ก็คือจะเฉพาะเจาะจงมากขึ้นตามที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก
มากขึ้น ใช่ครับ
คือเขาไม่ต้องคิดเอง
ไม่ต้องคิดเองครับ
ไม่ได้เลือกแพ็กเกจเองจากการสุ่มๆของเขาแต่เราเนี่ยจะมีระบบเทคโนโลยีที่ไปบอกว่าคุณต้องตรวจอะไรบ้าง
ควรจะตรวจอะไร แล้วก็คือเขาสามารถเลือกได้เองก็ได้
ค่ะ
หรือจะให้ระบบที่เราคิดไว้เนี่ย เลือกให้อัตโนมัติก็ได้ครับ
ก็ดีนะอันนี้ก็ดีแล้วมันเหมือน customize ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมัน customize
คือเป็น customize แพ็กเกจ medical check up เลย
ใช่ครับ
Tailor-made เฉพาะบุคคลพูดอย่างนั้นนะ
tailor made เลยนี่ดีอันนี้ดีค่ะคือ co-founder สองคนนี้ค่ะมีจุดแข็งที่ตอบโจทย์แหละคนแรกเป็นคุณหมอที่อยู่เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสุขภาพมาทั้งชีวิตก็ต้องรู้ว่าจริงๆแล้วคนอยากจะตรวจอะไรส่วนน้องมนก็จะเก่งเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะก็ทำงานในองค์กรใหญ่ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเฉพาะตรงนี้เลยถือว่าทีมนี้เป็นคู่ผสม co-founder ที่ดีเลยอะไรที่มันเป็น value ที่แท้จริงที่ลูกค้า พอพูดถึงเราปุ๊บเนี่ยเขาว่าโอเคเรา 1 2 3 คือสิ่งที่ฉันจะได้เป็นแบบ benefit เป็นประโยชน์จริง ๆ ที่เขาจะได้อะค่ะ อันเนี้ยคือสิ่งที่เรากำลังจะ offer ให้กับเขา นะซึ่งมีอะไรบ้างลองคิดดู
ไอเนี่ยสะดวกรวดเร็ว
ก็ถ้าคิด
เจาะจง เจาะจงสะดวก
แล้วก็ประหยัดด้วยครับ
ประหยัดเพราะว่าตรวจเฉพาะที่จะต้องตรวจจริงๆเจาะจงก็คือ
เพราะว่ามันขาดการคัดกรองด้วยอัลกอริทึมชุดคำถาม
อันนี้ต้องระวังเวลาคุยกับเขาเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหา message จริง ๆ ว่า เราจะพูดกับเขายังไงว่า
ใช้คำไหนเพื่อให้เขาเข้าใจ
เจาะจงแล้วทำไมถึงเจาะจงอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวการบ้านที่พี่อ้อจะต้องให้ไปก็คือว่าเคยรู้ว่าไปคุยกับลูกค้ามาบ้างแล้ว แต่ครั้งนี้อยากจะให้ลองไปอีกครั้งเนื่องจากเรามี ข้อมูลเรามีแผนเรามีตัว prototype ตัว demo ไปบ้างแล้วอะค่ะอาจจะต้องกลับไปคุยลูกค้าที่แท้จริงอีกเพราะเรา identify ตรงนี้ไปแล้วถูกไหมคะ35ถึง45 30ถึง45ซึ่งตรงนี้ ไปให้เจาะกลุ่มนั้นโดยเฉพาะเลยค่ะ คนทำงานอายุประมาณนี้ แล้วไปคุยกับเขาว่าเนี่ยคือสิ่งที่ฉันมีคุณอยากใช้หรือเปล่า วันนี้ให้โจทย์ action แรกที่ต้องทำก็คือเรื่องของการทำ validate idea ค่ะ ว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำมาบ้างแล้วนะคะเราก็รู้แล้วว่า customer segment ของเขาเนี่ยเป็นคนทำงานอายุ 30-45 ปีเนี่ยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า target group เราหรือเปล่า ก็เลยให้โจทย์ไปว่างั้นไปถามไปคุยกับเขาจริงๆ
หลังจากที่ได้รับคำแนะนำก็ถึงเวลาที่ทีม Health Smile จะต้องไปทดสอบไอเดียของทีมให้ชัดเจนอีกครั้ง ซึ่งทีมเองก็มีความกังวล เพราะจากประสบการณ์ที่เคยลงไปครั้งแรก ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือเท่าไหร่ ไปดูกันสิว่าครั้งนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไร
ไม่ทราบว่าเคยตรวจสุขภาพประจำปีไหมครับ
ก็มีการ check up ประจำปีทุกปีค่ะ
ไปตรวจเองหรือว่าที่บริษัทตรวจให้นะครับ
อ๋อจะเป็นสวัสดิการ
เป็นสวัสดิการ
แต่ว่าเราก็ต้องไปหาสถานที่ตรวจเอง
เพราะอะไรทำให้พี่ไม่อยากไปตรวจสุขภาพอะคะ
ก็เหมือนเราก็ไปหาหมอประจำเนาะเรามีโรคประจำตัวก็ไปเรื่อยก็
คือคิดว่าอยู่เพราะว่าอยู่ในมือหมอแล้วหมอดูอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปตรวจเพิ่ม
ใช่
ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลก็ปัญหาล่าช้า ปัญหา ขั้นตอน
ขั้นตอนเยอะ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เราจะทำให้คือเราคัดกรองชุดแพ็กเกจที่มันตรงกับตัวของแต่ละบุคคลนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะให้จ่ายเงินนะผ่านแอปเลยเหมือนซื้อของออนไลน์ แล้วก็เราจะให้พยาบาลไปเก็บเลือดถึงบ้าน แล้วก็ส่งผลแลบกลับมาทีหลังอย่างเงี้ยค่ะน่าสนใจไหม
อย่างนี้ก็โอเคนะคะ ถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าตอบโจทย์ได้ง่ายกับพนักงานที่เป็นทำงานเกี่ยวกับพวกบริษัทที่ไม่ค่อยมีเวลาไปอะไรอย่างนี้ หรือว่าเป็นในส่วนของปีละครั้งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางคนอาจจะอยากทำเสริมในส่วนของแพ็กเกจเพิ่มเติมที่บริษัทไม่ได้มีให้หรือว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการตอบรับที่ดีนะคะ
แล้วเราถ้าต้องไปตรวจเองเงี้ยคือพอเขาเพิ่งคิดได้เงี้ยคิดได้ว่ากรอบวงเงินเท่าไหร่ที่เรารับได้ที่จะเอาไปใช้ในการตรวจสุขภาพ
ก็ประมาณ 10,000 บาทนะ
โอ้
3,000มั้งฮะปีหนึ่ง
3,000
3,500กำลังดี
3,000 5,000
3,000 ถึง 5,000
กลุ่มตัวอย่างกลุ่มนี้เขา concern เรื่องสุขภาพอ่ะ
แล้วก็มีการตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้ว
ใช่คือได้มากกว่ารอบที่แล้วที่เราทำตอนกลางคืนวัน
คือเรา
Hackathon เยอะ
ใช่ดูเฉพาะเจาะจงกับกลุ่มลูกค้าเรามากขึ้นแล้วก็คำถามของเราคือเกี่ยวกับเรื่องของความน่าสนใจเขาก็สนใจกันตอนนี้ก็คือ 100% อยู่เนาะเท่าที่ถามดู
คือเขาสนใจแล้วเขาให้ feedback ที่ดี
ใช่ครับ
กำลังใจ
ก็คิดว่าเราน่าจะมาถูกทางแอปพลิเคชันเราน่าจะช่วยคนได้เยอะเหมือนกันครับ ถ้ามี3 choice ให้เลือกครับเรื่องของความเฉพาะเจาะจงกับความเสี่ยงของแต่ละคนความสะดวกเพราะว่าไปเจาะที่บ้านกับความประหยัดเพราะว่าเรา สามารถลดค่าใช้จ่ายตรงเรื่องการตรวจสุขภาพประจำปีได้คิดว่า3ข้อนี้อันไหนเป็นตัวที่สำคัญที่สุดสำหรับเราครับ
ก็ตอบโจทย์ได้เกือบหมดเลยนะคะเพราะว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็ไปถึงบ้านก็คือสามารถที่จะสะดวกไปได้มากกว่าที่เรามานั่งทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาไปเงี้ยมันก็สามารถตอบโจทย์ได้ดี
ว่าน่าจะประหยัดมากกว่าครับ
ก็คิดว่าเรื่องเจาะจงแล้วกันนะ
ความเฉพาะเจาะจงน่าจะสำคัญที่สุด
สำหรับผมนะประหยัด
3ข้อนี้มันก็อยู่ในองค์ประกอบที่เราจะเลือก
เราอยากรู้ว่าพี่แบบจะเลือกจริงๆเราอยากรู้ว่าคนเรา concern เรื่องไหนที่สุด
สะดวก
น่าจะเป็นเรื่องสะดวก
น่าจะเป็นเฉพาะเจาะจงนะ
น่าจะเป็นเจาะจงมากกว่า
ก็คือเจาะจงกับความเสี่ยงมากกว่า
โอเค
ได้ครับขอบคุณมากเลย
ค่ะ
คำตอบของผู้ใช้บริการน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทีม Health Smile ตอนนี้เราลองไปฟังความคิดเห็นของผู้ให้บริการอย่างศูนย์ตรวจสุขภาพกันบ้างดีกว่าว่าจะคิดเห็นอย่างไรกับไอเดียที่ทีมคิดขึ้นมา
มองไอเดียของ ทางคุณหมอที่พูดถึงเรื่องของการจะไปบริการให้ถึงบ้านนี้เป็นยังไงคะ
การทำตลาดเชิงรุกใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าตอนนี้เรามองว่า เราต้องการให้ประชาชนนะคะรู้จักในการดูแลสุขภาพในเชิงป้องกันก่อนที่จะเป็นโรค
คือที่เราอยากทราบก็คือเผื่อในกรณีถ้าสมมติว่าแพลตฟอร์มของเราเนี่ยที่ไปตรวจสุขภาพตามบ้านเนี่ยมันเกิดมีคนใช้เยอะผมก็เลยอยากจะทราบว่าตัว capacity ของทางศูนย์แลบเนี่ยครับวันหนึ่งตรวจ specimen ได้สักประมาณกี่คนฮะ
คือของเราเองเราจะมี specimen เข้ามาประมาณ 400 ถึง ถึง600 แต่ว่าใน 600 ของคนเนี่ยรายการตรวจมันมากแล้วบางคนก็ตรวจประมาณ10
มันมากกว่านั้น
รายการหรือ 20 รายการเราสามารถอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเรารับ check up มา2,000 รายเราก็เคยรับ เพราะเราจะมีงานแยกกลุ่มอยู่แล้วว่าในงาน routine ที่ทำประจำแล้วก็ในกลุ่มของ check up เรารับโรงงานมาประมาณ 2,000 คนเราก็รับมาแล้วค่ะ
ตัวรายงานผลเนี่ยค่ะสามารถส่งออนไลน์อยู่แล้ว แสดงว่าก็ไปเชื่อมต่อกับระบบที่มนทำได้ใช่ไหมคะ
กับระบบของเราได้
ค่ะ นอกจากเพราะได้
ปกติคำว่าออนไลน์นี่คือเป็น System to System เป็น Information หรือว่าเป็น PDF หรืออีเมลเป็น PDF เลย
เป็น PDF ค่ะเป็น PDF ค่ะ
อืม
มันต้องไปบิวใหม่
ค่ะ
forward ต่อลูกค้าได้
เราคิดว่าในการวิวัฒนาการในเรื่องของการส่งผลมันเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่
ค่ะ
จะทำให้เกิดอะไรความรวดเร็วนะครับสำหรับเกิดความพึงพอใจกับลูกค้า
ความรวดเร็ว
เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนยิ่งขึ้น คุณหมอและคุณมนจึงได้แยกหน้าที่กันทำงาน โดยคุณหมอจะรับผิดชอบส่วนของคำถามในการเก็บข้อมูลสุขภาพ ส่วนคุณมนจะทำหน้าที่สร้าง prototype ตัวต้นแบบสำหรับผู้ที่จะเข้ามาใช้งาน
ทีม Health Smile ถือว่าเป็นทีมที่มีส่วนผสมที่ลงตัว เพราะว่าทีมมีความพร้อมและเข้าใจในธุรกิจนี้เป็นอย่างดี ตอนนี้เราไปดูกันต่อดีกว่าค่ะว่าโค้ชอ้อได้เตรียมบทเรียนอะไรไว้ต่อจากนี้ให้กับพวกเขาค่ะ
ครั้งที่แล้วเราค้างอะไรกันไว้เกี่ยวกับเรื่อง segment target เรา
อืมใช่
ครับก็คือ
เออ
ตอนนั้นเราคิดถึง
คราวที่แล้ว B2B
B2B เอ
business to business
อ
ใช่ไหมเออ
ก็คือเราจะเข้าไปตรวจ
ให้กับพวก
หมายถึงคนที่เป็นมีแพ็กเกจ
ใช่
ของบริษัทอยู่แล้ว
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างไปทำการบ้าน
มนก็ไปนั่งไปทำการบ้านมาไปคุยกับ HR แล้วก็พบว่ามันไม่ใช่
อืม เออทำไมอะคะ
คือบริษัทเขาจะมี expectation scope ของแพ็กเกจที่เขาต้องการจะให้ทุกคนต้องใช้แพ็กเกจนี้
เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดเพราะเขาต้องการคัดกรองของบางอย่างถ้าเราไป customize item พวกนั้นจะหายไปเขาจะเป็นกังวลเพราะว่าการตรวจกลุ่มบางกลุ่มตรงนั้นน่ะ
อืม ค่ะ เออ
มันเป็นเรื่องความเสี่ยงในองค์กรคือเขาต้องการ
ค่ะ
prevent ไม่ให้คนในองค์กรป่วยเยอะ
เราทำไงล่ะทีเนี้ย
fail นิดหน่อย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราก็เลยมองกลับมาแล้วก็กลับมาจุดเริ่มต้นของเราที่ว่าจะเป็นตรวจส่วนบุคคลไป
ใช่ใช่ จะเป็นกลุ่มคนที่แบบ ฟรีแลนซ์คือเขาต้องช่วยเหลือตัวเองต้องดูแลตัวเอง
เออ
อ่ามองไปตรงนั้น
คือคนที่ไม่มีแพ็คอะไม่มีใครมาจ่ายให้อะใช่ไหม
ใช่ ใช
พวก่ที่เขาอยากได้ตรวจร่างกายเป็นอิสระทำงานอิสระแต่ยังต้องมีการตรวจร่างกายครั้งนี้เป็นครั้งที่2ค่ะที่ได้เจอกับทีม
ใช่
Health Smile นะคะก็ ต่อโจทย์จากครั้งที่แล้วเลยเขาก็ยังมีการบ้านค้างอยู่แล้วก็เป็นการบ้านชิ้นใหญ่มากคือ who ใครที่เป็นกลุ่มลูกค้าที่แท้จริงที่เขาจะเข้าไปขายของให้นะคะก็มันดิ้นมากนะคะครั้งที่แล้วเนี่ยพอออกไป survey ปรากฏว่าไปเจอกลุ่มพนักงานบริษัท เราก็บอกว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่ม target แต่เขาบอกว่าไม่ใช่เพราะว่าบริษัทจัดการให้อยู่แล้วอ่ะถ้างั้นก็ไม่ใช่แล้วใครจริงๆที่ เป็นลูกค้าที่อยากจะตรวจสุขภาพแล้วก็มาใช้แอปพลิเคชันของเขานะคะซึ่งตอนนี้เขากลับมามีไอเดียกลับมาละ คือเป็นกลุ่มคนที่มาเองอยากจะตรวจสุขภาพเอง เป็นคนที่มีรายได้พูดง่ายๆมีอาชีพมีรายได้แต่ไม่มีสวัสดิการ ทีนี้วันนี้มี prototype เรียบร้อย
มีมาแล้ว
มีมาแล้ว
ใช่ไหมครั้งที่แล้วเราคุยมีมาแล้ว สวยงามไหมสวยงามไหม
ก็สวย <laughs> แต่แอบกลัวแต่แอบกลัว
<laughs> เฮ้ยสวยงามจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่สวยงามมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า prototype ไม่ต้องไปกังวลเรื่องความสวยงาม กังวลเรื่อง feature เรื่องว่า user จะได้อะไรจากตัว
อืม
Product ตรงนี้มากกว่าวันนี้พี่อ้อก็เลยมีคนที่จะเชิญมาด้วยนะสองท่าน
อืม
อันนี้จะเป็น expert เกี่ยวกับเรื่องของคนแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง user experience แล้วอีกคนนึงเป็น expert เลยเกี่ยวกับ data scientist คือดูเกี่ยวกับเรื่องของเอา data มาวิเคราะห์ออกมาเลย ทั้งคู่ทำงานต่างประเทศ คือพี่อ้อเนี่ยอยู่ Google มาก่อน เราก็เคยไปทำงานต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็จะรู้จักสองท่านนี้ ท่านแรกที่เกี่ยวกับเรื่องของ UX อะค่ะ จะเคยทำงานที่ Amazon นะคะที่อเมริกา อีกท่านหนึ่งทำ Data Science เลยที่ Facebook
โอ
โอ
โอ้
้
้อันนี้เจ๋งเจ๋ง
ไม่ธรรมดาทั้งคู่ พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไปเลย
ครับ
ดูเหมือนว่าการ coaching ครั้งที่ 2 นี้โค้ชอ้อจะเตรียมบทเรียนที่ไม่ธรรมดาให้กับทีม ไปดูกันสิว่าทีม Health Smile จะตักตวงโอกาสที่ได้รับนี้อย่างไรกัน
ขอแนะนำนะคะ ชื่อคุณอิงนะคะ คุณอิงเป็น CEO ของ Indie Dish เป็นหนึ่งในสตาร์ทอัพชื่อดังของไทยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็วันนี้จะเข้ามาช่วยนะคะให้คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของ UX ของ Product ที่เรากำลังจะทำกันค่ะ
UX เป็นศาสตร์ที่ใหม่มากในโลกนี้เลยจะว่าได้นะครับ UX เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ตอบโจทย์โจทย์เดียวครับทำยังไงให้ลูกค้าพึงพอใจกับ Product ที่ใช้นะครับซึ่งสตาร์ทอัพเนี่ย เป็นต้อง define ก่อนสตาร์ทอัพไม่มีตังค์ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ทำให้สตาร์ทอัพชนะตลาดได้เนี่ยมันคือทำ Product ที่พึงพอใจ มากๆ
ก็เข้ามาก็เป็นหน้า login เลยอะค่ะ login เสร็จปุ๊บเข้ามาก็ อันนี้คือ main menu main menu ก็จะมีให้เลือกกรอกข้อมูลความเสี่ยง สิ่งแรกที่คนต้องทำคือหลังจากที่สร้าง user แล้วเขาต้องกรอกข้อมูลชุดความเสี่ยงเขาก่อน หลังจากนั้นเขาก็เนื่องจากตรงนี้เป็นโปรไฟล์ที่เขาต้องกรอกตั้งแต่แรกแล้ว อันนี้แค่ให้ verify จากนั้นก็มาถึงชุดคำถามที่หมอเป็นคนทำก็ว่ามีโรคประจำตัวไหม มีประวัติการแพ้ยาไหม ตัวกลุ่มนี้ค่ะจะมีอยู่ประมาณ 11 ชุดที่เป็น static
คือมีชุดคำถามที่เหมือนกันทุกคน แล้วก็มีชุดคำถามที่
ที่เฉพาะเจาะจง
ใช่ใช่ใช่หลังจากตอบ
customize
11 หน้าไปแล้ว มันจะต้องเป็น customize แล้ว
11 หน้าใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
เนี่ยค่ะ
ประมาณ 3-5 นาทีครับ
สมมติว่ามนอ่านใช้เวลาอ่านหน้าละ 30 วิไม่น่าจะถึงอะมันว่าหน้าหนึ่ง5 วิ 10 วิมันก็อ่านสดนะ
เห็นปัญหาหลายอย่างแต่ที่คิดว่าหนักที่สุดคือยังเห็นว่าเขายังไม่เข้าใจ การดีไซน์ digital product ในเรื่องของว่ามันต้องเริ่มต้นยังไง มันต้องพัฒนาต่อไปยังไง คือไม่เป็นห่วงเรื่อง development คือว่าการทำให้เกิดขึ้นจริง การทำ prototype เรื่องเทคนิคแพรวๆอันนี้คือไม่เป็นห่วงเลย แต่จะเป็นห่วงในเรื่องของแนวคิดมากกว่าว่าทำยังไงให้ product มันใช้ง่ายทำยังไงให้ตอบโจทย์
พอถึงชุดคำถามหมดแล้วอะค่ะ มันจะขึ้น summary ขึ้นมา แล้วก็แสดงสีตามความซีเรียสของ item ที่ต้องตรวจ แล้วก็เป็นรายการ
คือกำลังคิดอยู่ว่าไอ้ที่ควรตรวจมันจะเป็นสีแดงหรือว่าสีเขียวดี
ครับ
แต่มนรู้สึกว่าความซีเรียสมันควรจะเป็นสีแดงอะ
คืออันนี้คือต้องตรวจอะไรอย่างนี้
จำเป็นอย่างยิ่ง
คือเราเรียงตามความน่าตรวจอยู่บนสุดอยู่แล้ว
ความน่าตรวจ <laughs> แล้วอันนี้แสดงว่าไม่ต้องตรวจก็ได้
ก็ได้
ในหน้าสุดท้ายครับเขาไปกังวลเรื่องสีเรื่องคำเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่คิดว่าเขาควรจะโฟกัสก่อนว่าหน้านี้อยาก communicate อะไร แล้วก็เขาจะ communicate ยังไง แล้วเดี๋ยวค่อยลงไปว่าจะเป็นสีอะไรเป็นUI แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับคือรู้สึกว่าเขา worry ในสิ่งที่เป็นละเอียดเกินไปนะครับซึ่งตอนนี้มันยังเป็นในช่วงเริ่มต้นยังเป็นช่วง concept อยู่ อิงเจอหน้านี้เนี่ย อิงไม่รู้เลยว่า stool ก็คือแบบอุจจาระใช่ไหมครับ stool คือแบบว่าคือเนี่ยโอเคอันนี้อาจจะพอรู้ได้ ถ้าอันนี้ไม่ได้เรียนชีวะมาจะไม่เข้าใจว่านี่คือไขมัน อันนี้คืออะไรวะเนี่ย bun
เริ่มเป็นรหัส
ปังบอกว่าอะไรเงี้ย
ไม่เข้าใจหมดเลยค่ะ
ไม่เข้าใจเลยว่าแต่จริงๆอันนี้คืออะไรอะครับคุณหมอ
อย่าง BUN เนี่ยมันเป็นค่าการตรวจการทำงานของไตครับ
อ๋อตอนแรกอิง bun นี่หิวเลยนะนึกว่าแบบ
อ๋อแสดงว่าต้องเปลี่ยนมาเป็นคำว่าแบบตรวจไตตรวจ
ใช่ใช่อันนี้มันเป็น quote สำหรับ
คุณหมอ
พยาบาลจะเข้าใจ แต่ว่าถ้าพูดถึงเราเนี่ยเราที่ไม่ได้อยู่ในวงการไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลย
ดูเหมือนว่าตัวต้นแบบที่ทีมทำมาจะเจอกับจุดบอด ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญที่ทีมไม่เคยมองเห็นมาก่อน
ได้มุมมองที่แบบ
ตรงข้อที่เราคือผมในฐานะหมอเราก็เห็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เห็นปุ๊บก็คือเข้าใจได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าพอแกมาบอกว่าเฮ้ยคือคุณจะ specific คุณจะเฉพาะเจาะจงยังไง แต่ถ้าคนอ่านซึ่งเป็นคนทั่วไปอ่านไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่ซื้อของคุณอะไรเงี้ยโอ้ตรงนี้แบบ
ปิ๊งเลยเป๊ะแบบเป๊ะมากแบบตรงจุดมาก
พี่หมออยากได้อะไรจากหน้านี้ครับ
กดจ่ายตังค์
อยากได้ตังค์เราอยากให้เขาจ่ายตังค์ แล้วสมมติว่าอิงให้ persona ของสมมติเป็นเจี๊ยบแล้วกันนะเจี๊ยบทำไมเจี๊ยบต้องกดหน้านี้เราอยากให้เขากดจ่ายตังค์
เขาต้องกลัว
เจี๊ยบต้องกลัว
เขาเลยจะต้องตรวจ
โอเค ทุกหน้าต้องคิดในมุมเนี้ยเราอยากได้อะไรแล้วเจี๊ยบทำไมเจี๊ยบต้องกดต่อ
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับ
คุณอิงกำลังพูดถึง action
ใช่
ถูกไหมแต่ละหน้าเราต้องการให้เขา action อะไร ตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าต้องกรอกไอ้11 หน้านั้นนะคะคือเขาต้องรู้วัตถุประสงค์ว่า เขาต้อง action สิ่งนี้เพื่อจะได้อะไร คือถ้าบอกว่าพี่ไม่บอกพี่อะค่ะ อยู่ดีๆก็มาหน้า1หน้า2หน้า3 next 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 ไปเรื่อยๆพี่ next ไป5เพจแล้วอะค่ะ5หน้าแล้วพี่อาจจะหยุดเลยนะ พี่ไม่รู้พี่จะทำเพื่ออะไรและจะต้องทำอีกเยอะแค่ไหน ที่เราใช้แอปพลิเคชันเนี่ยค่ะ user ก็จะต้องมีความเข้าใจ อันดับแรกคือเข้าใจเลยว่าเข้ามาแล้วเขาจะได้อะไร ถูกไหมคือเราทุกคนเวลาใช้อะไรเวลาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้เนี่ยฉันจะได้อะไรจากแอปนี้มันเป็นหัวใจสำคัญมาก ถ้าเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะได้อะไรจากแอปนี้คือ เขาก็ไม่ใช้ ซึ่งอันนี้มันก็จำเป็นจะต้องตอบโจทย์เรื่องของ user journey ทั้งหมดเลยตั้งแต่เข้ามาจนกระทั่งได้ข้อมูลที่จะไปตัดสินใจเพื่อที่จะไปตรวจสุขภาพเนี่ยทั้ง journey เนี่ยก็จะต้องเป็นอะไรที่เขาได้ experience ที่ดีคือได้ประสบการณ์ที่ดีแล้วสามารถที่จะตอบโจทย์กับความต้องการของเขาได้
สิ่งที่ผิดมากที่สุดของการทำ UX ของทุกคนเลยคือว่า เริ่มจาก0ไป1คือเริ่มจากหน้า login login ไปหน้าที่2ไปหน้าที่3อิงจะชอบเปรียบเทียบว่าทำ UX เหมือนแต่งเพลงนะคะ คุณหมอกับพี่มนต์รู้ไหมว่าเวลาแต่งเพลงเอาเพลงฮิตเนี่ยเขา แต่งอะไรนะ
แต่งห้อง hook
ต้องแต่งท่อน hook ก่อน เราต้องรู้ว่า hook ของ Product เราคืออะไร ซึ่ง hook ของ Product เรามันคือการตอบไปตอบมาตอบคำถามความยากของไอ้ การตอบคำถามคืออะไรไอ้ Product เราที่ทำมัน
ภาษา
ภาษาแล้วมีอะไรอีก
ความนาน
ความนานแล้วมีอะไรอีกนานแล้วมันทำยังไงทำให้
เบื่อ
ทำให้เบื่อนั่นแหละ challenge ของ Product เรา hook ของเราอะทำไงว่าให้คน ตอบคำถามนานๆแล้วไม่เบื่อ พอเราเริ่มจากตรงนั้นก่อนเนี่ยพอไอ้ตรงถามตอบเรา strong หน้านี้ strong ปุ๊บเดี๋ยวไอ้ที่เหลือค่อยไปเสริมทีหลัง
แค่ผู้ช่วยโค้ชคนแรกก็ไม่ธรรมดาแล้ว เพราะช่วยให้ทีม Health Smile ได้มองเห็นจุดบกพร่องที่สำคัญของแอปพลิเคชันที่ทำมา ในสัปดาห์หน้า พวกเขาจะได้เจอกับผู้ช่วยโค้ชคนที่ 2 ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Data Science มีประสบการณ์ในการทำงานกับ Facebook จะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Startup Coaching สัปดาห์หน้าค่ะ
ถ้ามีแอปตัวนี้ขึ้นมาทำพัฒนาเสร็จแล้ว ซื้อไม่ซื้อคะ
ซื้อนะคะ why not ก็มาแก้ปัญหาก็มาแก้ปัญหาให้รู้จักตัวเรามากขึ้น
คือคนดูดบุหรี่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องเป็นมะเร็งแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องตรวจการเป็นมะเร็งเมื่อไหร่ เราทำยังไงให้เขารู้สึกตรงนี้ได้ปุ๊บเขาจะใช้แอปนี้